ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มาอยู่กับบ้าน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 ดอนม่วงตำบล
ครับ
ใหม่
อำเภอโนนสูงครับ
อำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองวันนี้วันที่
ครับ
ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ขอเอ่อ <coughs> มาดูเยี่ยมชมนะครับ
ครับ
โคกหนองนาโมเดลโมเดล
ครับครับ
ซึ่งสร้างเอง
ครับ
นะครับ มีที่ประมาณห้าไร่ก็สร้างประมาณสักสี่ไร่เนาะ
ครับ ครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้ จกมาเอ่อเป็นที่ของพระประจวบนะครับซึ่งเป็นคนบ้าน
ครับ
ดอนม่วงแต่เกิดแล้วครับตอนนี้ก็
ครับ ครับ
ท่านไปอยู่กรุงเทพตอนนี้ก็มาคุดคุดเซตเมื่อวานเมื่อวานวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบสองเมษายน
ครับครับผม
หกห้า นี่มาดูครับ จกไปประมาณ เดี๋ยวผมลงไปไหมครับลองลองลอง
คือในระยะมัน
ลองสั่งดูผมนี่ครับ
ครับ <laughs> โอ้ยลึกมากเลยครับ ลึกมากเลย
ตอนนี้ก็เอ่อ ถามว่าลึกไหมจากนี่ผมจะดูว่าน้ำบ้านเอง
ครับ
มันมันคุดปั๊บมันจะเจอตาน้ำ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ผมประมาณร้อยห้าสิบประมาณสักหนึ่ง สักสองเมตรห้าสิบเลยไหม
ครับได้ครับได้ได้
สองเมตรห้าสิบก็จะเจอน้ำนะครับเพราะนั้นก็
ครับ
เอ่อก็จะเป็นแอ่งเราก็ต้องเรียกเป็นคลองใส่ไก่นะครับมาดูคลองใส่ไก่
ครับครับครับผม ครับ
ก็
ครับผม
ผมว่ามันใหญ่มากนะครับมันเอ่อจะพูดยังไงล่ะ เพราะใหญ่มากเลยดีเพราะว่าในการกักเก็บน้ำแล้วก็มันอาจใช้ได้ตลอดปีคาดว่านะครับ
อ่า ครับ ครับ
เออครับ
ขึ้นยากอาจารย์ เอก
โอ้
อ่า ครับผม
ครับวันนี้เดี๋ยวไปคุยกับ ลุงท่านหนึ่งซึ่งท่านดูแลแทนพระประจวบอยู่นะครับตอนนี้พระประจวบเลยไปกรุงเทพ
ครับ
คือลุงอะไรยังไงเราไปคุยคุยกับลุงกันครับ
ครับ ครับผม ครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงอะไรครับ
น้องสีนอกครับผม
ลุงน้องสีนอก
ครับ
น้องลุงน้องเป็นอะไรครับพระครับ
คือผมเป็นลุง เป็นลุงเขยของพระประจวบ
อืมเป็นพี่เขยบ้างกันเนาะ
เป็นพี่เขยครับพูดง่าย
โอเคครับตอนนี้เรา เราจะไปเยี่ยมชม พระท่านมีความคิดยังไงเกี่ยวกับที่ตรงนี้ครับอยากจะปลูกอะไรลองเดินไปเรื่อยๆครับลุงลุงไปนี่ครับ
ๆแก คือ ที่ว่าทำฟังนี่ก็คิดว่าจะเป็นพวกไม้ยืนต้นก็อาจจะเป็นพวกเงาะทุเรียน หรือว่าอาจจะบางเป็นบางช่วงก็จะเป็นพวกไม้พยุงไม้ซักที่ว่ามีประโยชน์
อืม ครับ
เสร็จแล้วฝั่งอีกฝั่งทางนึง อันไหนที่ว่าดูสภาพดินแล้วอาจจะเป็น อาจจะเป็นพวก หัวข่าตะไคร้หรือพวกอะไรพวก พวกพืชที่ว่า ขายง่ายๆขายได้เร็วๆทีนี้ในร่องนี่ก็จะเป็นเรื่องป่าจะเอาเอาป่าพวกป่าทับทิมป่านิลมันลงนะครับผม
ครับ อืม
คือเนี่ยที่นี่มันก็ตกอยู่ เนี่ยที่มันอยู่ที่ห้าไร่แต่ว่าทำแล้วอ้อมแล้วก็อยู่ที่นาประมาณสัก สี่ไร่รวมสี่ไร่นู่นนะครับเพราะมันมีบ่ออยู่หลายลูก
ครับ อืม
เดี๋ยวอยู่ถัดไปทางนู้นจะเป็นบ่อลูกขนาดใหญ่อันนี้เป็นเป็นคลองซอยก่อน
อันนี้ของของซอยของไก่เนาะของใส่ไก่
ครับคลองซอยของไก่เราจะไปเป็นบ่อขนาดใหญ่ที่พักปลา
ครับ
ตัวพวกปลาใหญ่ปลาอะไรจะให้อยู่ไปลักษณะนั้น
ครับ
อ๋อนี่ขนาดนี่เพราะความลึกจะปึ๊บมันจะเจอน้ำมีน้ำออกได้
อืมเมื่อกี้ ก็พอถ้ายังไม่ได้ถึงระดับมันก็ยังไม่มีเนาะ
ครับ
ถ้าลงไปประมาณผมว่าประมาณสักสองเมตรห้าสิบได้ไหม
ได้ครับได้เพราะว่าตามหลักเทศ
ได้เนาะ สอง
พื้นที่ที่วัดกันจริงๆที่ทำแค่สองเมตร
อืม
แต่ที่นี่บางบางบางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะลึก อยากจะดูว่าน้ำมันจะออกอยู่ระดับไหนก็เลยลงไปอีกก็น่าจะ น่าจะร่วมร่วมสามเมตรเลยครับ
สามเมตรนะเนาะ
อาจารย์ครับอ่าครับผม
ลึกมากเหมือนกันเนาะ
คิดอยู่ประมาณร่วมสามเมตรได้มันลึกแท้ๆมันนะ
ครับแต่แต่แต่คลองใหญ่มากนะผมเคยดูแลที่ก็ไม่ไม่ลึกไม่อะไรขนาดนั้น
ครับ ครับ
บางทีโอ้ลึกแสดงว่ามันจะเก็บข้างน้ำได้ได้นานได้ยาวเนาะ
คิดว่าไม่ไม่แห้งเลยครับเพราะมีน้ำมาที่นี่ เพราะว่ามันจะมีบ่อตัวพักน้ำไว้ท่า
อืม
ถ้าบ่อตรงนั้นเต็มก็จะเอาระบายบ่อจากนู่นมาลงอันนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อมีบ่อเก่าอยู่ได้แล้ว
ครับมีบ่อเก่าอยู่ได้แล้วตอนนั้นน้ำมันไม่เคยแห้ง ตอนนี้ปลาก็ประมาณตัวละสามโลสี่โลลอยอยู่เนี่ยนะเอาขึ้นก็ลำบากอยู่แล้วมันต้องทำให้มันลักษณะอันนี้เป็นคือบ่อใหญ่ครับที่นี่
<laughs>
เป็นเป็นบ่อใหญ่ที่ นอกจากทำคลองซอยคลองไอ้ใส่ไอ้นั่นเรียกนี่
อันนี้คลองไอ้คลองบ่อใหญ่คลองรักเนาะ
จากที่นี่บ่อลักนี่บ่อนึงแล้วก็บ่ออีกบ่อนึงเป็นบ่อพักนู้น
อันนี้ อันนี้ในป่านี่เป็นบ่อเก่าซึ่ง
ครับ
ตอนนี้อุดมสมบูรณ์เนาะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเลยก็มีป่าเต็มนะครับ
ครับอันนี้เป็นบ่อเก่าเก มา สิบกว่าปีแล้วครับมัน
ครับ เอ่อท่านวางแผนยังไงเบิ่งครับกับไอ้ตรงนี้
คือช่วงนี้จะเป็นพวกป่าใหญ่มาลงนะครับจะเป็นพวกป่าสวาย อยากจะลงป่าสวายแล้วเป็นเป็นพวกป่า คืออะไรป่าจระเม็ดอะไรพวกนี้นะครับที่ใหญ่ๆที่สุดเลยนั่น
อืม ครับ
ที่ชนิดที่ว่าตัวละหลายโล
ครับ
แต่ ที่แรกก็เขียนปรึกษาว่าจะต้องเอาชะดงชะโดมาลงเบิ่งแหละแต่ว่าชะโดเนี่ยไม่น่าจะมาลงตะกวมจะความเป็นป่าที่ลายมันกินป่าหน่อยหมด
<laughs> เป็นพาน้อยหมด
จะเอาเป็นพวกป่าสวายดีกว่าเป็นพวกป่าสวายไปซบพวกนี้มาลงครับ
ครับ
ที่นี่เพราะว่าทั้งบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นลักษณะที่ว่าจะเป็นปลาต้มทับทิม พอปลาใหญ่มันอยู่ในนี้มันอยู่น้ำลึกอยู่แล้วพอมันไล่มาพวกปลาแต่ปลาพวกนี้มันจะลบหนีขึ้นบน
อืม ครับ
มันก็จะมันก็คือคล้ายๆกับจะคุ้มกินกันลำบากอยู่
อืม
ก็เลยวางแผนไว้แบบนั้น เลยให้ให้ให้มันอยู่น้ำลึกซะปลาใหญ่นี่
ทำ ครับ ไอ้ทางเข้าน้ำเข้าทางไหนครับได้ทำวางไป
นี่ หมายถึงว่าถ้าน้ำเขาเนี่ยมันก็มาเขาทั้งหมดนะครับเนี่ยมันจะมาจากหมู่บ้านเลย
อ๋อจากหมู่บ้านนู้นเนาะ
ครับครับมันจะไปมีทำท่อไว้อยู่
แล้วก็เข้ามา ซองซองอ๋อแล้วก็มันก็จะเข้าบ่อเองเนาะ
ครับบอกเขาบอกบอกเองเพราะมันเป็นทางน้ำมา
อ๋อ ต้นนู้นดาวไหมเห็นเห็นท่อ
นะครับนั่นทางออกน้ำครับ เพราะนั่นนั่นท่อที่วางเลยเห็นว่าเป็นทางออกน้ำเพราะที่น้ำที่ต้องส่งลงไปทุ่งนู่นถ้ามันเต็มมันตาจริงๆเราก็มีที่ตะแกรงมากากป่าหามป่าแล้วออกเราก็ปล่อยระบายน้ำทิ้งได้นะครับ
อะไรนะ อ๋อ อ๋อ
แต่ทางน้ำจะมาจากนู่นเลยนะมา ตั้งแต่ทิศตะวันตกทาง
ทางวัดแล้วเนาะ
ฝั่งนู่นนะครับ
อืมโอเค
มันจะมีทางเขาตรงนั้นน้ำมันจะมาจากนู่น
โอ้ยังใหญ่เนาะ เดี๋ยวเดินเข้าลมเผื่อลุงจะเป็นลม <laughs> วันนี้แดดร้อนมากเลยครับวันที่สามเมษา
ร้อนร้อนเลย
สงกรานต์ครับหลังจากฝนตกวันหนึ่ง
ฝนตกก็ยังไม่ตกซ้ำไม่เลย
อืม
ครับนี่ก็ใหญ่ไปดูบ่อใหญ่นี่เป็นบ่อลักมานานแล้วนี่ผาใหญ่ๆอยู่มากอยู่
โอ้ตอนนี้เขาลมนี่ครับเออทีนี้ท่านไม่ได้เข้าโครงการนี้แล้วขุดขุดเอง
ไม่ไม่ไม่ได้เขาครับว่ารอโครงการมันก็ช้าต้องเข้าคิวต้องรอคิว
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจลงทุนเองทำเอง ครับ
ที่นี่ เอ่อขุดจักวันครับเนี่ยตา ประมาณสี่ไร่สี่ไร่
ก็เฉพาะบ่อตัวนี้มันเพราะว่า
สามสี่ไร่
เรายกดินให้ทั้งรถแบคโฮเขาขาย เอาดินไปแต่เราก็จะอาศัยว่าเขาจกฟรีแต่ตัวที่ล่องรอบนอกนี่อยู่สองวันนะครับอันนี้เป็นชั่วโมง
อืม
ทางแบคโฮเขาคิดชั่วโมงละพันห้า
อืม อันนี้เขาเอาดินไปขาย
เอาดินขายที่นี่เราได้บ่อฟรีแค่นั้นเองครับ
แต่ให้ บ่อฟรีแต่คลองซอยที่เดินมาชมมาเนี่ย
แต่ของซอยที่เหลือเนี่ยเราจ้างเขา
จ้างเขา
ครับพิเศษอันนั้นเขาคิดเป็นชั่วโมงละพันห้าทำอยู่สองวันเต็มๆแล้วครับ
อืม พันห้าวันยี่สิบชั่วโมงอะเนาะ
ประมาณยี่สิบ
สองชั่วโมง
ก็น่าจะไม่ได้รายละเอียดจากน้องก็ลงน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าชั่วโมงคงจะไม่ไม่ขาดเพราะมันทำกันถึงบางวันก็ทุ่มหนึ่ง
อืม ครับอืม
มันยังยุด
อันนี้ก็แล้ว คุดยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเมษาหกห้า
ครับ ครับ
เมื่อวานเห็นพระ
ก็
โทรมาแจ้งบอกว่าเออผมผมติดธุระเลยไม่ได้มาวันนี้เลยมีโอกาสดีเลยมาเยี่ยม
ครับ ครับ ครับ
ท่านเลยกลับไปกรุงเทพแล้วเนาะ
ครับครับไปแล้วก็เห็น
เลยเลยมาหาลุงนอง
โทรมาสั่ง
ช่วยให้ข้อมูลนะครับ
บอกโยมลุงจะหนีไปไหนเด้อวันนี้อาจารย์เขาจะมาเยี่ยมบ่อเยี่ยมชมหนองนา
ก็ <laughs> ก็ดีครับเป็นเอ่อจะได้เป็นข้อมูลบ้านเองว่าเออเรามี โคกหนองนาโมเดลอีกรูปลักษณ์หนึ่ง
ครับ
ขุดด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ให้เขา เอาดินไปใส่
ไปขายให้ชาวบ้านไป
ไปขายชาวบ้านเองก็ได้บ่อฟรี
ได้บ่อฟรี
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ประมาณสัก เกือบ
อู้
เกือบไร่ได้ไหม
ลึกครับลึกเพราะมันที่น้ำลงไปนี่มัน
ลึกดา
ตอนนี้มันนานาจะร่วมนาจะเคียงคอได้แหละครับน้ำนี่
มี
ลึกมากเลยครับลึก
ป้า
ที่ตัวเนี่ยสุดคอแมคโครเลยที่แมคโครยืนทางบนเนี่ยครับ
เสะ โอ้เหรอ
ครับลึกอยู่เป็น
อันนี้น้ำจากฝนหรือน้ำจากใต้ดิน
น้ำฝนครับ
อ๋อที่ตกวันก่อนตกวันที่สิบแปดเมษายนหกห้านะครับ
ที่วันฝนตกแรงนั่น ครับ มีกบมีอะไรลองเต็มแต่ไม่กล้าลงจับก็ขึ้นไม่ได้
<laughs> ถ้าปลูกปลูกเอไอ้นั่นรอบในการน้ำมันจะเริ่มเซาะเออะไรยาแฝกเนาะ
ครับครับก็คงจะต้องมีการปลูกพวก
เนาะ
อาจจะเป็นหญ้าแฝกนี่แหละวะ
เนาะแต่ยาแฝกกันเนาะ
คุ้มๆมันจะได้เย็นๆขันดินไหลมันอะไร
อืมครับ อ่ะลุงไป ชมข้างบนสักหน่อยครับเอ่อพระประจวบท่านนามสกุลอะไรครับ
ครับครับผม เต็มกลางครับ
แจ่มกลาง ครับ อันนี้เป็นที่ที่เก่าเนาะ
ครับ
อันนี้บ่อเก่าครับเนี่ย
บ่อเก่าบ่อเก่า
อันนี้ร่มรื่นมากเลยครับเนี่ย
ไหนครับผม
ร่มรื่นมาก
ครับเย็นแต่ครับนี่ต้นไม้เต็มไปหมดนี่
เย็นแท้ๆเลยเนี่ย อันนี้โอ้
ทั้งประดู่ทั้งพยุงมีหมดเลย
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย ผมชอบเลย
ครับมัน
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วครับอันนี้ไม่ได้ต้องเป็นไม้เป็นไม้พันธุ์ป่าธรรมชาติ
อืม อ่ะอันนี้โอ้เย็นฉ่ำทำมาหลายปีเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้
โอ้ปลาใหญ่ๆตัวละสองสามโลมีครับนี่
อันนี้ก็เป็นบ่อ
ปลาช่อนกับตัวขนาดขาเลยครับ
ขุดนานเป็นสิบปีแล้วเนาะ
ครับสิบตัวเลยไหมครับยี่
อืม
ทุกยี่สิบตลาดได้ละมั้งตั้งแต่ ตอนแต่ฉันก็ยังไม่บวชมันจะมาคุดตั้งแต่ ครับนั่นที่เป็นบ่อเก่า
นี่ บ่อ
อ๋อ ตอนนี้ในน้ำในบ่อนี่ก็ ก็น่าจะประมาณสองคนขึ้นยืนบ่ากันต่อถึงจะเห็นมือยังลึกมากอยู่ครับ
นี่
ครับ
สองคนโอ้ก็ประมาณสี่เมตรได้ไหม
ครับลึกหลายครับ คนเดี๋ยววันนั้นก็ลองไปให้ไอ้ ผู้เขยคนหน่อยมันมามันก็ลงไปไปลงไปแค่ตรงนี้มันยืนมือไม่เห็นนะครับ
โอ
ให้มั้นยืนมันบอกยังไม่ถึงดินเลยแต่มันยืนมือให้ดูไม่เห็นนะ
อืม
ตีนมันยังไม่ถึงดินเลย
อันนี้ก็ อันนี้ป่าเรามาปล่อยเลี้ยงหรือว่ามันมาจากน้ำฝนน้ำอะไร
ครับมาปล่อยเลี้ยงเริ่มแรกกระแทมาปล่อยจะมีพวกปลาดุกกับปลาช่อนปลาหมอมาปล่อย
อืม เอา
มาจากเวลาน้ำมันตามทุ่งนามันเข่าไตเข่ารอบมากก็มาปล่อย
อืม
ที่มันเอากินยากก็คือคล้ายๆกับว่ามันยังไม่มีการที่ว่ากวาดล้างบ่อโดยตรง
อืม
พอดีพระน้องประจวบว่าพ่อนั่นจะเดี๋ยวจะเอาน้ำตัวเนี้ยขึ้นไปหา
อืมคลองซอย
ขึ้นไปหาคลองซอยที่จกใหม่นั่น
ครับผม
ที่นี่จะล้างบ่อ จะทำลูกลักษณะที่นี่จะเก็บฝาหมูเก่านี่ออกก่อนที่นี่ได้ขัดฝาลง
ครับ
ว่าจะเอาพันธุ์อะไรลงดังลงได้เห็นไหมท่านถ้าอยู่อย่างนี้มันก็คงที่เป็นอย่างนี้คงที่ไม่เป็นการที่ว่า เวลาจะจับขายจะอะไรก็จับไม่ได้
อืม
สรุปแล้วจะเปลี่ยนแผนใหม่ที่สะล้างบ่อทำความสะอาดให้ดี เดี๋ยวจะเอาพวกพวกป่า อาจจะเป็นพวกป่ายีซุปป่าตะเพียนหรือป่าไอ้
ครับ
สวายอะไรมาลงเนี่ยครับเพราะมันลึกลึกมาก
อืมอืมครับ
นี่ก็หูน้ำก็ออกนู่นทีนึงออกได้นี่ทีนึงครับ
อืม ครับ
ที่ระบายน้ำออกหากันได้ทั่วหมดแต่ว่าจะต้องล้าง
อืม
ล้างบ่อเก่าป่าเก่านี่ทิ้งให้หมดก่อน
ลองบอกเราก่อน อันนี้ก็มีหอยใช่ไหมครับ
มีครับมีครับผมแต่มันก็จะเป็น
ใช่ไหม
มีหอยขมหอยจุ๊บมีเป็นส่วนน้อยจะเป็นหอยพวก
อืม
หอยเชอรี่อะครับมันมีอยู่เต็มไปหมด
โอเคครับ ก็ได้ไปข้อมูลดีๆเผื่อพี่น้องเองจะไป
ครับ
ไปใช้ประโยชน์บ้างเนาะ
ครับครับ
ถ้าน้ำถึงก็ทำอะไรก็ได้เนาะ
ครับอันไม่เคยแห้งครับน้ำไม่เคยแห้งเลยบ่อน
อันนี้มันเคยแห้งเนาะ
ครับอยู่กี่ปีกี่
อืม
ลุงมา เห็นพี่เคยก็สิบกว่าปีไม่เคยเห็นมันแห้งสักที อยู่ในสภาพนี่นะครับ
อืม วันนี้ก็ขอบคุณลุง
น้องครับ
ลุงน้องนะคุณเลยนะ
ครับน้องน้องสีนอกครับ
สีนอก
ครับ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 
<laughs> ผม ลืมอยู่เลยจำชื่อได้
ครับครับ
ก็อยู่กับบ้านดอนม่วงนะครับให้ข้อมูลดีครับของที่โคกหนองนาของพระพระประจวบแจ่มกลาง
ครับ ประจวบเต็มกลางครับ
ซึ่งได้ข่าวว่าท่านจะ ปีหน้าปีนี้เนาะไปไปอาจจะซึกมาอยู่บ้านเอง
ครับเร็วๆไม่น่าจะไม่สองเดือนเดือนสองเดือนมาจะรีบมาทำจัดการวันนี้เรียบร้อย
อ่าโอเคครับ ก็ว่างๆถ้ามีอะไรคืบหน้าก็โทรบอกเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมเองนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณตานองมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับผม ครับครับสวัสดีครับผมครับ